สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูหญ้าเทียมตัว1เซนนะคะ ว่ามีกี่สีนะคะ ตอนนี้หลักๆนะคะ จะมีอยู่ 3 สีนะคะ ก็คือตัวสีเขียวมรกตนะคะ แล้วก็สีเขียวอ่อนแล้วก็เข้มมากๆนะคะ จะเป็นพื้นหลังสีเขียวกับสีดำนะคะ จะมี 2 ตัวราคาไอ้สามตัวนี้นะคะ จะเท่ากันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูหญ้าเทียมกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นพื้นหลังสีเขียวนะคะ ตัวนี้พื้นหลังจะเป็นสีเขียว แล้วก็หญ้าจะอ่อนกว่าตัวพื้นหลังสีดำนะคะ ตัวนี้ตารางเมตรละ75 บาทม้วนละ3,300 บาทนะคะ ตัวที่สองตัวนี้นะคะ จะเป็นสีที่เข้มขึ้นมานะคะ พื้นหลังนะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตอนนี้ที่ร้านมีขายแล้วนะคะ ลูกค้าถามหากันเยอะนะคะ มันจะเข้มต่างกันอยู่นิดหน่อยนะคะ นี่ตัวนี้จะเข้มกว่านะคะ ส่วนตัวนี้สีจะอ่อนๆหน่อย แล้วก็ตัวที่สามนะคะ จะเป็นสีเขียวมรกตนะคะ นี่พื้นหลังก็สีดำเหมือนกันนะคะ นี่สีเขียวมรกตตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ จะมีอยู่ที่สาขาใหญ่นะคะ แต่ว่าที่สาขาย่อยของเรานะคะ จะไม่มีหญ้าตัวนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้จะมีเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ที่หน้าร้านนะคะ สามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ ราคานะคะ จะเท่ากันนะคะ